สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องหวยไทย LOTTO นะครับ คลิปนี้เราไปดูสูตรหน่วยล่างตัวเดียวระยะสั้นกันดูนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2สูตรนะครับ ซึ่งทั้ง2สูตรนะครับเดินมาที่5งวดเท่ากันนะครับ แต่ในงวดนี้นะครับ สูตรไม่ชนกันนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับให้เพื่อนๆได้นำไป พิจารณากันนะครับ ถ้าชอบก็นำไปใช้นะครับ ไม่ชอบมองผ่าน สูตรเข้างวดแรกที่ออก 67 นะครับคำนวณได้ 7 ออก 67 ได้ 1 ออก 91 นะครับ ได้ 6 ออก 46 ได้ 6 ออก 66 นะครับ และได้ 4 ออก 44 สูตรที่ 1 นะครับ เราใช้หลักแสน2ครั้งนะครับ บวกด้วยหลักหมื่น1ครั้ง หน่วยบน 1 ครั้งนะครับ 10 ล่าง 2 ครั้ง 10 หน้าครั้งที่ 1 2 ครั้งนะครับ10ท้ายครั้งที่ 1 1 ครั้งร้อยท้ายครั้งที่ 2 1 ครั้งนะครับ บวก 6 คงที่นะครับ9บวก9เป็น8นะครับ4บวก4เป็น8 9บวก9เป็น8นะครับ เราก็ได้8บวก3เป็น1 1บวก6เป็น7 7บวก8เป็น5 5บวก8เป็น3 3บวก7เป็น0นะครับ0บวก2เป็น2 2บวก6คงที่ได้8นะครับ ก็หน่วยล่างสูตรที่1นะครับ ได้เลข8งวดที่1นะครับ ทีนี้เราไปดูสูตรที่2กันนะครับ ก็เข้ามาพร้อมกันนะครับ เข้างวดแรกก็6 7นะครับ งวด2ได้1นะครับ งวด3ได้6งวดที่4ได้6นะครับ งวดที่5ได้4วิธีคิดนะครับ หลักหมื่น1ครั้งนะครับ หลักร้อยบน2ครั้ง หลักสิบล่าง1ครั้ง หลักหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งนะครับ หลักหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง และบวก2คงที่นะครับ3บวก8เป็น1นะครับ1บวก4เป็น5 5บวก4เป็น9 9บวก0เป็น9 9บวก2คงที่ได้1นะครับ สูตรที่2นะครับ หลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับ ได้เลข1นะครับ ก็ไม่รู้สูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ครับ สูตรทุกสูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ให้เพื่อนๆได้นำไปพิจารณากันอีกครั้งนะครับ แต่ถ้าหากดูแล้วชอบใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ ครับ ก็ขอจบข้อมูลได้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเป็นสูตรระยะสั้นก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ